สำหรับหัวข้อถัดไปนะคะ คือหัวข้อความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้นเมื่อใดนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ในตัวบทนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องจุดความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มของผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ กิจกรรมที่เกิดขึ้นกับกิจการของผู้ประกอบการแต่ละท่านเนี่ยที่มีลักษณะธุรกิจที่แตกต่างกันไปนะคะ ความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยก็จะมีจุดความรับผิดที่แตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ประกอบการท่านใดมีลักษณะธุรกิจเป็นการขายสินค้านะคะ จุดความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มก็อาจจะแตกต่างจากผู้ประกอบการที่มีลักษณะกิจการเป็นการให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มของกิจการประเภทต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อใดนะคะ